รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เราได้รับทุนเพื่อที่จะไปดูความคิดเรื่องการทำยังไงที่บ้านอื่นเมืองอื่นเนี่ยเขารักษาชุมชนเข้มแข็งด้วยจิตวิญญาณพื้นบ้านวัฒนธรรมท้องถิ่นเขาทำการท่องเที่ยวมาห้าสิบปีแล้วแต่ว่าเขาไม่ทิ้งจุดยืนของเขาไม่เปลี่ยนไปเป็นคนอื่นอะไรเนี่ยแล้วใช้การท่องเที่ยวเนี่ยเป็นเครื่องมือในการที่จะดูแลรักษาทำให้ชุมชนเนี่ยเข้มแข็งได้ด้วยอะไรอย่างเนี้ยค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมขณะนี้คุณกำลังรับชมรายการคนเปลี่ยนโลกรายการที่สร้างแรงบันดาลใจจากคนบันดาลใจที่จะปลุกให้คุณผู้ชมลุกขึ้นมาทำอะไรเพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเองและโลกใบนี้ วันนี้เราเดินทางมาตามหาเรื่องราวเปลี่ยนโลกไกลกันถึงอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามจังหวัดที่เล็กที่สุดในไทยแต่มีความอุดมสมบูรณ์พร้อมทั้งบนผืนดินและในน้ำเสน่ห์ของอัมพวาก็คือวิถีชีวิตริมน้ำและการอยู่อาศัยของผู้คนที่เอื้ออารีแบ่งปันมีใจรักและพึ่งพิงธรรมชาติอย่างแนบแน่นอีกทั้งพื้นที่นี้ยังได้ชื่อว่าเป็นเมืองสามน้ำคือมีทั้งน้ำจืดน้ำเค็มและน้ำกร่อยส่งผลให้ดินชายฝั่งเป็นดินโคลนที่ต่างจากทรายอ่าวอื่นๆรวมถึงมีสภาพอากาศที่เหมาะสมต่อการสร้างผลผลิตพืชผักผลไม้และอาหารจากทะเลอีกสารพัดจึงไม่แปลกใจที่ใครๆก็อยากมาเยี่ยมเยือนหรือเลือกมาใช้ชีวิตอยู่ที่อัมพวาแห่งนี้ครับ เช่นเดียวกับคู่แท้เปลี่ยนโลกของเราในวันนี้ทั้งสองได้ตัดสินใจมาลงหลักปักฐานในอัมพวาด้วยความรักในเสน่ห์เรียบง่ายของวิถีชีวิตและผืนดินแหล่งน้ำอันอุดมสมบูรณ์ทั้งสองคนจะเป็นใครมาจากไหนและมาประกอบอาชีพอะไรที่นี่เราไปรู้จักกับเขากันเลยครับ
ชื่อภัทรพรอภิชิตนะคะชื่อเล่นชื่อหนูค่ะ อาชีพก็หลักๆก็คือเป็นนักเขียนนะคะเขียนหนังสือ แล้วก็ นอกนั้นก็ทำงานหลากหลายเป็นอาชีพอิสระค่ะ
ครับผมวีรวุฒิกังวานวกุลครับ ชื่อโจครับ เป็นศิลปินแล้วก็ ที่เหลือก็ทำงานหลากหลายทำเกษตรเป็นช่างมั่ง
พื้นเพเป็นคนที่ไหนครับคุณหนูคุณโจ
ก็เป็นคนกรุงเทพโดยกำเนิดนะคะ ใช้ชีวิตส่วนมากก็คืออยู่ในกรุงเทพแล้วก็เรียนจบก็ทำงานบริษัทก็ทั่วไปนะคะแต่ว่าทำงานเกี่ยวกับด้านสื่อสารมวลชนมาตลอดค่ะ
ผมก็เรียนจบมาก็ทำงาน เป็นสายอาชีพ ทางด้านวิศวการก่อสร้างอยู่พักหนึ่งก็ รู้สึกว่าไม่ใช่ก็ไปทำงานเป็นอาสาสมัครอยู่ต่างจังหวัด หลายปี ทำงานเกี่ยวกับองค์กรพัฒนาเอกชน แล้วก็ทำงานศิลปะก็เป็นงานประเภทเขียนรูปแล้วก็ทำงานไม้อะไรพวกนี้ครับ
อ่ะจุดเปลี่ยนชีวิตที่ทำให้มาอยู่อัมพวาด้วยกันคืออะไรครับ
คือเราทำงานมาระยะหนึ่งมันเกิดเริ่มมีการอิ่มตัวมันเริ่มคิดถึงว่าเอ๊ะเราจะจะทำอย่างนี้ต่อไป เรื่อยๆหรือเปล่าเป็นช่วงเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านเป็นช่วงที่เราตั้งคำถามกับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยหลายอย่างค่ะแล้วก็ อยู่มาวันหนึ่งก็พอดี รู้สึกว่าอยากมาเที่ยวต่างจังหวัดแล้วก็เลือกที่จะมาอัมพวาในวันที่วันนั้นอัมพวาก็ยังเงียบๆนะคะยังไม่ใช่เป็นสถานที่ที่โด่งดังมากมายขนาดนี้ แล้วก็ได้มาเจอร้านของคุณโจค่ะคุณโจเปิดร้านอยู่แล้วค่ะเป็นร้านกาแฟ
เห็นว่าได้ทำหนังสือเกี่ยวกับอัมพวาด้วยอ่ะเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
เราก็ได้ร่วมกันทำหนังสือชื่อมนรักแม่กลองนะคะเป็นเหมือนคล้ายๆนิตยสารท้องถิ่นเป็นแนวนั้นนะคะแต่ก็ว่าก็เป็นงานแบบอาสาสมัครเราก็ชักชวน พี่ๆนักเขียนนะคะนักคิดต่างๆเนี่ยมาช่วยกันเขียนคอลัมน์แล้วก็นำเสนอเรื่องราวของในจังหวัดสมุทรสงครามเรื่องราวจากแง่มุมเล็กๆซึ่งมันไม่เคยถูกนำเสนอผ่านสื่อกระแสหลักนะคะเพื่อเป้าหมายหลักก็คืออยากให้คนในพื้นที่นี่แหละได้ ได้รู้จัก บ้านเมืองของเขาเพราะว่า พอคนเราได้รู้จักอะไรความรักมันก็จะเกิดขึ้นใช่ไหมคะคนสมุทรสงครามค่อนข้างมีความผูกพันกับบ้านเกิดของเขามากมายอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าการถูกนำมานำเสนอซ้ำอีกครั้งเนี่ยเป็นการตอกย้ำความรักความผูกพันและความภูมิใจในท้องถิ่นนี่คือเป้าเป้าประสงค์ของการทำมนรักแม่กลองของเรา
อู้พอทำหนังสือออกมาแล้วมีผลอะไรเกิดขึ้นหลังจากนั้นครับ
มีอยู่ช่วงหนึ่งที่จากงานมนรักแม่กลองเนี่ยทำให้เราได้รับทุน ชื่อว่าทุนปัญญาชนสาธารณะแห่งเอเชียนะคะโดยมูลนิธินิปปอนเนี่ยมอบให้กับคนที่ทำงานสาธารณะสาขาต่างๆนะคะ เราก็ขอทุนนี้แล้วก็ได้รับทุนเพื่อที่จะไปดูความคิดเรื่องการ ทำยังไงที่บ้านอื่นเมืองอื่นเนี่ยเขารักษาชุมชนเข้มแข็งด้วยจิตวิญญาณพื้นบ้านวัฒนธรรมท้องถิ่นและการท่องเที่ยวยั่งยืนเพราะเรารู้สึกว่านี่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นใกล้ตัวเราอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยได้ทุนนี้แล้วก็ได้เดินทางไปดูที่อินโดนีเซียกับญี่ปุ่นนะคะเราเลือกไปสองประเทศค่ะ
โอ้โหช่วงระหว่างดูงานก็ยังเป็นอาสาสมัครไปด้วยทำอะไรบ้างครับ
ก็หน้าที่ของเราตลอดระยะเวลาที่ได้รับทุนก็คือการไปการเดินทางไปในชุมชนไปในท้องถิ่นต่างๆนะคะที่ เขาเป็นกรณีตัวอย่างกรณีศึกษา เป็นกรณีตัวอย่างทั้งที่ดีประสบความสำเร็จและที่ไม่ประสบความสำเร็จก็มีนะคะก็ไปดูว่าอย่างที่โจบอกนะคะเขาอยู่กันยังไงเขาทำได้ยังไงทำไมเขาทำการท่องเที่ยวมา ห้าสิบปีแล้วแต่ว่าเขาไม่ทิ้งจุดยืนของเขาไม่เปลี่ยนไปเป็นคนอื่นอะไรเนี่ยแล้วใช้การท่องเที่ยวเนี่ยเป็นเครื่องมือในการที่จะดูแลรักษาทำให้ชุมชนเนี่ยเข้มแข็งได้ด้วยอะไรอย่างเนี้ยค่ะ
หนักมากไหมครับกับการทำงานอาสาสมัครที่โน่นน่ะ
ก็ไปทำงานอาสาสมัครเราก็เลือกที่จะไปทำอยู่ในฟาร์มส่วนมากก็จะเป็นฟาร์มออร์แกนิกทั้งนั้นนะคะคนที่เป็น host ของเราเราก็เลือกว่าอยากจะไปอยู่ที่ไหนแล้วก็ถ้าจังหวะเวลาตรงกันเราก็ได้ไปอยู่อะไรเนี่ยค่ะ งานอาสาสมัครก็ ก็หนักไหม งานในภาคเกษตรก็อาจจะค่อนข้างหนักสำหรับคนเมืองอย่างเราที่ไม่ได้ใช้แรงกายเยอะขนาดนั้นนะคะแต่ว่ามันก็คงไม่ได้หนักมากเกินไปก็ก็พอทำได้แล้วก็ ในเวลาหนึ่งเหนื่อยแค่ไหนมันก็หายอะไรเนี่ยค่ะแต่ว่ารู้สึกว่าสิ่งที่ได้รับตอบแทนมานั้นมันมันมากมายคือในประเด็นหนึ่งเราได้ เราได้เสริมประสบการณ์เสริมความรู้จากหัวข้อที่เราไปไปไปศึกษาด้วยนะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือทำให้เราได้เข้าถึงการใช้ชีวิตอย่างเกษตรกร ด้วยอะไรอย่างเงี้ย มันมันก็ได้ประโยชน์กลับมามากมาย
มากกว่าเราเป็นนักเดินทางท่องเที่ยวที่ได้ภาพได้ถ่ายรูปได้เห็น แต่การเข้าไปอยู่ใช้ชีวิตอยู่กับเขาเนี่ยคือการได้สัมผัส ความเป็นตัวตนที่แท้จริงการกินการอยู่ของเขาอยู่กันยังไงอย่างเงี้ยเราได้เห็น ตรงนี้
ประสบการณ์ครั้งนั้นเปลี่ยนแปลงเรายังไงบ้าง
สำหรับตัวเองนะคะรู้สึกว่าประสบการณ์ที่ได้มาจากตอนนั้นเนี่ยมันไม่ได้เปลี่ยนเราเท่าไหร่ เราเป็นเหมือนที่เราเป็นนั่นแหละแต่ว่ามันทำให้เรารู้สึกมั่นใจมากขึ้นนะคะ มันทำให้รู้สึกว่า ใช่สิ่งที่เราเชื่อมันไม่ผิดอะไรมันไม่น่าจะผิดอะไรอย่างนี้ค่ะ ทำให้เรารู้สึกว่าเลือกทางที่เราเลือกนั้นนะมีคนที่เขาทำเขาถางทางมาก่อนหน้าเราอะไรเนี่ยเราได้เห็นคนรุ่นที่ทำมาก่อนอะไรเนี่ยคนที่เป็น host ของเรานะคะ มันตอกย้ำความมั่นใจทำให้เรารู้สึกอยากทำ มากกว่า
โอ้โห พอกลับถึงไทยอีกนานไหม กว่าจะสร้างฟาร์มของตัวเองขึ้นมา
กลับมาเนี่ยพื้นที่ที่เราเตรียมไว้มันก็กลายเป็นต้นไม้ต้นกระถินต้นขี้เหล็ก ธรรมชาติที่มันขึ้นเองเป็นป่าเราก็ลงมือทำตัดหญ้าตัดต้นไม้ที่ไม่ใช้เอามาทำฟืน
นับว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตที่คุ้มค่าจริงๆครับ ช่วงหน้าเราจะมาพูดคุยกันต่อถึงภาพชีวิตหลังกลับจากต่างประเทศของคุณหนูและคุณโจ ว่าทั้งสองได้นำประสบการณ์จากต่างแดนมาต่อยอดทำอะไรต่อที่บ้านเรา ติดตามชมให้ได้นะครับ
เกษตรกรหลายรายที่เราไปเจอเนี่ยเขาพึ่งตนเองได้ในแง่ที่ว่าเขาทำเองแล้วขายเองเขาสื่อสารกับผู้บริโภคและผู้บริโภค รู้ว่าใครเป็นคนปลูกข้าวนี้มาจากไหนผักนี้มาจากไหนลดการถูกกดเอารัดเอาเปรียบจากหลายๆส่วน